ร้อยแล้วนะคะ วางบนตอเรียบร้อยแล้ว เราก็ ติดสกอตเทปนะคะ เพื่อยึดนะคะ ไม่ต้องกดแรงมากนะคะ เพราะว่าไม้ตระกูลแมมเนี่ยเขาจะนิ่มนะคะ ตัวเขาจะนิ่ม ถ้าเรากดแรงมากเกินไปเขาก็จะ ช้ำ ค่ะ ฝนจะติดไว้แค่นี้นะ โอเค พอดีว่าตัวเขาแตกนะคะ ก็เลย เอาเขามากราฟนะคะ จริงๆควรจะกราฟนานแล้ว แต่ว่ายังไม่มีตอนะคะ ตอนนี้ตอมีแล้วก็ จะมากราฟกันเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการกราฟนะคะ จะต้องเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ให้สะอาดก่อนนะคะ หาตำแหน่งที่เราจะทำการตัดนะคะ ตัดลงไปเลยค่ะ ตอที่ฝนใช้กราฟนะคะ จะเป็นตอสดเลยนะคะ คือตัดมาแล้วก็ จะมากราฟเลยนะคะ นี่นะคะ แต่ว่าชิ้นแบบนี้เราก็ตัด ตรงช่วงนี้นะคะ นิดหนึ่งให้เขาตรงๆนะคะ ตัดอันนี้ก่อน ที่ต้องปาดแต่งมุมนะคะ เพราะว่าป้องกันน้ำไหลเข้าไปตรงช่วงของหัว ช่วงของฐานไม้กราฟเรานะคะ นี่นะคะ ชิ้นที่เราจะนำมากราฟนะคะ ฝนจะตัดตรงช่วงนี้นะคะ ให้เขาตรงๆพอที่จะวางได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ได้แล้วนะ แล้วก็วางลงไป แค่นี้เลยค่ะ เดี๋ยวนะ หามุมก่อน แต่มุมนี้ดีสุดแล้ว แล้วเราก็จะมาติดสกอตเทปนะคะ นี้นะคะ เทปที่เราจะนำมาติดนะคะ ก็จะต้องติด2ชั้นก่อนนะคะ ตรงนี้จะแบบ เอาเทปอีกอันนึงนะคะ มาติด มันก็จะทำให้ ไม่ จะทำให้สกอตเทปนะคะ ไม่ติดที่ ขนของแคคตัสเรานะคะ ก็ติดลงไป เรียบร้อยแล้วนะคะ 1ต้น นี่ นะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ สำหรับแมมที่เป็นคริสตาต้านะคะ เพราะว่า ไม่ต้องมาเล็งท่อน้ำเลี้ยงเลยค่ะ พอปาดหน่อออกมาเสร็จปั๊บ ปาดชิ้นส่วนที่เราจะนำมากราฟเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะมาวางข้างบนท่อน้ำเลี้ยงของตอสามเหลี่ยมได้เลยค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ